มาเหรียญหมุนเวียนค่ะ สตังค์ทอนนะคะ เหรียญหมุนเวียนคือสตังค์ทอนค่ะ เหรียญสตังค์ทอนนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ ย่อยค่ะ เหรียญเล็ก เริ่มจาก เล็กสุดก็คือ เนี่ยค่ะ สองพันห้าร้อยนะคะ เหรียญห้าสตางค์มาสามสิบสองเหรียญค่ะ เหรียญห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เขาจะเล็กเท่ากับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปัจจุบันนะคะ นะคะ เหรียญห้าสตางค์ห้าสตางค์สองพันห้าร้อยเขาจะมีทั้งทองเหลืองและทองแดง จำนวนผลิตนะคะห้าสตางค์ทองเหลือง หกล้านเหรียญถือว่ามีเยอะนะหกล้านเหรียญ ทองเหลืองส่วนห้าสตางค์ทองแดงจำนวนผลิตนะคะทองแดงผลิตเยอะกว่าค่ะ สี่สิบหกล้านเหรียญค่ะเหรียญห้าสตางค์ นะคะแต่ปัจจุบันที่เราเจอกันอะเราจะเจอส่วนมากเจอแต่ ทองทองเหลืองเนาะทองแดงไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ รับซื้อเท่ากันนะคะทองเหลืองและทองแดงไม่ได้ไม่ได้แยกค่ะ เหรียญห้าสตางค์ทองเหลืองรับซื้อ หนึ่งบาทแล้วก็สิบสตางค์อ่ะห้าตังค์ทองแดงก็รับซื้อเท่ากันค่ะ เหรียญละหนึ่งบาทนะคะ เป็นเหรียญย่อยๆนะคะยังปนอยู่ค่ะมีมีอยู่มีปนอยู่กับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปัจจุบันนะคะส่วนมากจะเจอทองเหลืองนะทองแดงจะไม่ค่อยเจอ จำนวนเยอะๆจะคุ้มนะคะถือ ถ้าท่านเก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรถูกไหมก็ไม่ได้ใช้อะไรถ้าส่งขายก็ได้เงินถ้าที่ไหนขายเอ่อซื้อ รับซื้อแพงกว่าป้านาก็ขายเขาเลยค่ะป้านาไม่ได้ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าต้องมาขายป้านานะคะขายใครก็ได้ค่ะที่เขารับซื้อแล้วก็ให้ราคาสูงค่ะ ต่อมาก็เป็นเหรียญ สิบสตางค์เนาะ สิบสตางค์เนี่ยค่ะสิบสตางค์อันนี้จะเป็นทองแดง สิบเหรียญสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยทองแดงลองดูนะคะเหรียญนี้จะมีพิเศษคือ หางยาวค่ะ หางยาวคือตรงเลขหนึ่งนะคะตวัดลงมาใต้ ใต้ล่างอ่ะต่ำก็เลขศูนย์ค่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าสิบสตางค์หางยาวนะคะปีพศสองพันห้าร้อยค่ะ จำนวนผลิตค่ะ เหรียญสิบสตางค์นะคะพศทองทองเหลืองเออทองแดงค่ะสิบสตางค์ทองแดงพศสองพันห้าร้อยค่ะจำนวนผลิตสิบสามล้าน สามแสนหกหมื่นห้าพันเหรียญนะคะสิบสามล้านค่ะเหรียญเหรียญอ่า สิบสตางค์ทองแดงนะคะแล้วก็มี สิบสตางค์เขาจะมีทองเหลือง ทองเหลืองนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่า หางยาวราคาสูงเลยนะคะ หลักพัน แต่ถ้า ทองแดงอ่ะหางยาวราคาหลักร้อยเนี่ยค่ะสิบสตางค์ทองเหลือง จำนวนผลิตนะคะสิบสตางค์ทองเหลืองสิบสามล้าน สิบสามล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันเหรียญค่ะจำนวนผลิต ยังมีปะปนอยู่นะคะ ทุกวันนี้ยังเจออยู่ปนอยู่กับเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะเขาใกล้เคียงกันเขาจะบางกว่าแต่เขาใกล้เคียงกัน อันนี้นะคะลองไปคัดดูถ้าใครมีเหรียญนี้เยอะๆนะคะ ลองไปดูถ้าเจอหางยาวค่ะ จะได้ราคาที่ประมาณเหรียญละ หลักพันนะคะทองเหลืองนะคะ ถ้าทองแดงนะคะ หลักร้อยทองเหลืองหลักพันค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ยี่สิบห้าสตางค์ เนี่ยค่ะเหรียญนี้เลยยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อย ราคารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเช่นกันเหรียญนี้เขาก็จะมีมี มีเล่นที่ แยกย่อยนะคะมีราคา มีราคาแพงเลยแหละนะคะราคาหลักแสนเลยที่ว่าที่ว่าอะไรนะตรง เป็นจริงๆเขาเป็นเหรียญพิมพ์เล็กนะคะแต่คนเขาจะบอกว่าให้เอาอะไรนะหางชี้ตรงพอพานนะตรงกลางพอพานอะไรประมาณนั้นนะคะตรงกลางเห็นไหมคะขีดอะขีดกลางพอพานอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะอยู่อยู่ท้ายเนาะคือที่อยู่กลางพอพานเพราะเป็นเขาบล็อกเขาเป็นพิมพ์เล็กนะคะไม่มีจำนวนผลิตแน่นอนแต่ราคาเล่นกันหลักแสน ค่ะแต่ถ้าเป็น เป็น ปกติแบบนี้ค่ะจำนวนผลิตนะคะหกร้อยล้านค่ะหกร้อยล้าน หกร้อยยี่สิบล้านหกร้อยยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเหรียญหกร้อยยี่สิบล้านนะคะทุกคนไม่น้อยนะคะแต่ก็ลองไปเลือกดูนะคะหางยาวนะคะเลขหนึ่งอะค่ะเลขหนึ่งเขาจะตวัดลงมานะคะ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นป้าเพียแล้วป้านาพูดถึงสิบสตางค์อันนี้ไปดูตรงที่ว่าขีดกลางพอพานนะคะขีดกลางพอพานเฉพาะยี่สิบห้าตังค์นะคะส่วนห้าสิบสตางค์อ่ะเขาเขาตรงอยู่แล้วอยู่กลางอยู่แล้วนะคะ ที่เขารับซื้อกันคือจริงๆแล้วตัวหนังสือบล็อกอ่ะพิมพ์เขาจะเล็กกว่านี้นะคะเขาจะเป็นตัวเล็ก ค่ะตัวพิมพ์บล็อกอ่ะเขาจะเล็กกว่านี้แต่พอดีว่าเขาให้ดูจุดที่สังเกตง่ายๆค่ะตรงพอพานนะคะยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ แล้วก็มาห้าสิบสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อย เนี่ยค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสตางค์ไม่ อ้อมีมีพูดถึงว่าจะว่าว่าไม่มีอะไรพิเศษมีค่ะจะเป็นเหรียญใหญ่ใหญ่เท่ากับบาทหงบาทวัดอะค่ะมีค่ะอันนั้นก็เล่นกันหลายตังค์อยู่ แต่ หายากมากไม่ค่อยจะเจอกันนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยนะคะจำนวนผลิตนะคะสี่ร้อยสามสิบเก้าล้านเหรียญค่ะสี่ร้อยสามสิบเก้า แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเหรียญจำนวนผลิตเยอะนะ เยอะมากนะคะ ก็ ถึงได้มีเหลืออยู่ให้เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ถึงได้มีนะคะถ้าผลิตไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนี้ก็คงไม่ไม่เหลือ ไม่ ไม่มีไม่อยู่ถึงทุกวันนี้แล้วด้วยคุณ คุณสมบัติของโลหะที่ผลิตอะค่ะเขามีความมีสภาพที่คงทนเนาะ ทนร้อนทนหนาวทนแดดทนฝนอะเขาจึงอยู่ อยู่ ให้เราได้ชื่นชมอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะอยู่ถึงมือเราทุกวันนี้ค่ะเพราะโลหะที่ผลิต คุณภาพดี